ก็กล่าวสวัสดีนะครับ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาพบกับเราซื้ออาร์ตนะครับ เราซื้ออาร์ตก็จะถ่ายคลิปวิดีโอไว้ให้สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์ในเมื่อวานนะครับ ก็วันนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง นี่นะครับ ปี่ฮั่วเห็นไหมครับ ปี่ฮั่วตรงนี้นะครับ ปีหัวนี้แปลว่า ลำดับขีดภาษาจีนนะครับ ปีฮั่วตัวนี้นะครับ แปลว่าลำดับขีดภาษาจีน ลำดับขีดภาษาจีนนั้นมีหน้าที่ไว้ทำอะไร มีหน้าที่ไว้เขียนตัวหนังสือภาษาจีน อย่างเช่นคำว่าอ่าลิ่วเห็นไหมครับ อ่าลิ่วตัวนี้ อ่าลิ่วตัวนี้แปลว่าเลขหก เห็นไหมครับ มันก็จะมีการเขียนตัวหนังสือวิธีการเขียนต่างๆ มีขีด มีเส้น มีสาย อย่างเช่นตัวนี้ e แปลว่าเลขหนึ่ง แบบนี้ อ่ะสือตัวนี้แปลว่าเลขสิบ อ่าลำดับขีดภาษาจีนนั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบเจ็ด ลำดับขีดนะครับ วันนี้เราซื้อจะมาสอน ตั้งแต่ขีดที่หนึ่งถึงขีดที่สิบนะครับ ขีดที่หนึ่งถึงขีดที่สิบ ตัวอย่างเช่นขีดที่หนึ่งจะมีชื่ออ่านของมันนะครับ อย่างเช่นตัวที่หนึ่งนะครับ อ่าอ่านว่า ตัวนี้นะครับ อ่านว่าเตียน เตียนนะครับ เตียน จะเขียนอย่างไร วิธีการเขียนก็คือเขียนจาก บนลงมาล่างใช่ไหมครับ บนลงมาล่างเป็นขีดเล็กๆแบบนี้นะครับ อ่าบนลงมาล่างเป็นขีดเล็กๆ ลากจากข้างบนลงมาข้างล่างเป็นขีดเล็กๆ จะอ่านว่าเตียน อ่าวิธีนะครับ เอาไปใช้ยังไงก็คือเห็นไหมครับ ตัวเลี้ยวตัวนี้เตียนอยู่ตรงไหนเอ่ย เตียนอยู่ข้างบน อ่าเราก็เขียนเตียน อ่าเส้นต่อไปนะครับ เป็นเส้นแนว แนวอะไรเอ่ย แนวนอน อ่าวิธีการเขียนก็คือ เขียนแบบนี้ ลากจากลากจากซ้ายไปทางขวาเป็นเส้นตรง อ่าลากจากซ้ายไปทางขวาเป็นเส้นตรง อ่านว่าเหิง เหิงนะครับ อ่าวิธีการเขียนเอาเหิงเอามาเขียนลงไป อ่าต่อไปสู้ ตรงนี้ไม่มีสู้นะครับ อ่าเราซื้อจะสอนก่อนนะครับว่าสู้เขียนยังไง อ่าสู้ก็เขียนเส้นบนลงมานะครับ เป็นแนวตรง อ่าสู้ เขียนแบบนี้ สู้ อ่าต่อไปนะครับ ตัวที่สี่ เพีย เพีย อ่าเพียคือลากไปทางซ้ายนะครับ บนลงมาซ้าย เพีย เพีย อ่า ต่อไปอันที่ห้านะครับ เฉียงไปทางขวานะครับ อ่านว่า อ่านว่า หน้านะครับ หน้า หน้า อ่า เห็นไหมครับ เพียกับหน้าคือลากไปซ้ายกับขวา เห็นไหมครับ อ่า ริ้วหกนั้นเห็นไหม ก็จะมีเหมือนกัน เพียกับหน้า อ่ะ เสร็จแล้ว แปลว่าอะไร แปลว่าเลขหก เห็นไหมครับ เลขหกในภาษาจีน ก็คือลำดับขีดภาษาจีนนั้นอ่ะ เขาก็จะเอาตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นที่ขีดต่างๆเนี่ย อ่า เอามารวมกันก็จะกลายเป็นตัวหนังสือภาษาจีนนะครับ ต่อไปอ่าตัวที่หกนะครับ เราคือจะข้ามไปตัวที่หกเลยนะ ตัวที่หกอ่านว่า ถี ถี ถีคือเขียนจากล่างขึ้นข้างบนแบบนี้ ล่างขึ้นข้างบน เห็นไหมครับ ถี อ่า ต่อไปตัวที่เจ็ดเห็นไหมครับ ตัวที่เจ็ดจะเป็นแนวนอนแล้วก็เป็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ อ่านว่า เหิงโก เหิงโก อ่า ต่อไปตัวที่แปดนะครับ เป็นแนวนอน เห็นไหมครับ เป็นแนวนอน นอนแล้วก็ตรง อ่า อ่านว่าเหิงเจ๋อ เหิงเจ๋อ อ่า ต่อไปตัวที่เก้านะครับ เป็นแนวนอน เป็นแนวตรง แล้วก็เป็นขีดเล็กๆตรงนี้อ่านว่าโก มันก็จะเอามารวมกันเห็นไหมครับ ก็เป็นเหิง เห็นไหมครับ เหิง ตรงนี้ เหิง แล้วก็สู้ เห็นไหมครับ สู้ แล้วก็เป็นโก เห็นไหมครับ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่สู้นะครับ ตรงเนี้ยมันไม่ใช่สู้ มันเป็นเจ๋อ เจ๋อก็คือเส้นแนวตรงเหมือนกัน อ่า เราดูนะครับ เหิง เจ๋อ โก เหิง เจ๋อ โก อ่า เสร็จแล้ว ต่อไปตัวที่สิบนะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ อ่านว่าเหิงเพีย เหิง แนวนอน เหิง แนวนอน เพีย เฉียงทางซ้าย ซ้ายตัวไหน คล้ายๆกับตัวนี้เลย เห็นไหม แค่เอามารวมกัน รวมยังไง เราเอาอันนี้มาก่อน เราเอาเหิงมาก่อน เหิงตัวบนนี้นะ เหิง เห็นไหมครับ แนวนอน แล้วก็เพีย เฉียงไปทางซ้ายนะครับ เพีย อ่า เห็นไหมกลายเป็นคำว่าเหิงเจ๋อ เส้นเหิงเจ๋อ เหิงเจ๋อ อ่า การเขียนนะครับ ก็เสร็จแล้ว เราซื้อก็จะมาสอนอ่านนะครับ อย่างเช่นตัวที่หนึ่งนะครับ อ่านตามเราซื้อนะ มีทั้งหมดสิบขีดนะ เตียน เตียน ตัวที่สองนะครับ เหิง เหิง ตัวที่สามนะครับ สู้ สู้ ตัวที่สี่นะครับ เพีย เพีย ตัวที่ห้า หน้า หน้า ตัวที่หก ถี ถี ตัวที่เจ็ด เหิงโก เหิงโก อ่า ต่อไปนะครับ ตัวที่แปดนะครับ เหิงเจ๋อ เหิงเจ๋อ อ่า ต่อไปตัวที่เก้านะครับ เหิงเจ๋อโก้ เหิงเจ๋อโก้ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่สิบนะครับ เหิงเพีย เหิงเพีย อ่า วันนี้ก็การเรียนนะครับ อะไรเอ่ย ปี่ฮั่ว ลำดับขีดภาษาจีน มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ขีด วันนี้เราซื้อสอนไปทั้งหมด สิบ ขีดก่อน แล้วก็วันนี้นะครับ จะมีการบ้านให้ด้วย เราซื้อจะแนบการบ้านไว้ในเป็นรูปภาพไว้ในไลน์นะครับ เด็กๆเปิดดูแล้วทำตามเราซื้อได้เลยนะครับ การเรียนการสอนวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ